ต่อ ทำไมใจมันรู้ทันกลัว แต่ไม่รู้ทันตัวเอง ต่อ อาม่าตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ไม่ใช่ขยันหรอก แต่อาม่ากลัวขายไม่ได้
นั่นแหละอาม่า คือจิตมนุษย์ยุคหนึ่งเลย ไม่คิดเรื่องความหมาย ไม่คิดเรื่องความสุข คิดแค่ว่าวันนี้จะรอดไหม
เหมือนสมัยก่อนก่อน ฝนไม่ตกก็อดตาย
ใช่ ตอนนั้นอ่าความกลัวฉลาดกว่าปัญญา ใจรู้ทันทีว่าอะไรอันตราย อะไรต้องหนี อะไรห้ามเตะ แต่ยังไม่รู้ว่ากลัวมากไปก็ทำร้ายตัวเอง
งั้นความกลัวก็ไม่เลวนี่ มันช่วยให้เรารอด
มันไม่เคยเลวเลย มันเกิดก่อนเหตุผล ถ้าไม่มีความกลัว มนุษย์ไม่เหลือมาถึงวันนี้ พุทธะยุคนี้ เลยสอนเรื่องศีล ไม่ฆ่า ไม่แย่ง ไม่เบียดเบียน ไม่ใช่เพราะศีลสูงส่ง แต่เพราะถ้าไม่ตั้งกติกา ความกลัวจะพาเราทำทุกอย่าง
แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่อดตายแล้ว ใจยังกลัวอยู่เลย
เพราะใจมันจำได้ ความกลัวเก่าไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูปจากกลัวสัตว์ร้าย เป็นกลัวคนไม่รัก จากกลัวอด เป็นกลัวไม่มีค่า ใจยังใช้ระบบเดิม ทั้งที่โลกเปลี่ยนแล้ว
แล้วเราควรทำยังไงกับมันล่ะ กลัวก็ห้ามไม่ได้
พุทธะยุคนี้ไม่ได้สอนให้ไม่กลัว แต่สอนให้ไม่เชื่อความกลัวทุกเรื่อง รู้ว่ามันมาเพื่อป้องกัน ไม่ใช่มาเพื่อสั่งชีวิต ความกลัวคือครูคนแรกของมนุษย์ แต่ถ้าไม่รู้จักมัน มันจะกลายเป็นเจ้านาย
อาม่าไม่เคยรู้เลยนะ ว่าที่รีบ ที่เหนื่อย ที่ใจแข็งใส่ตัวเอง มันคือความกลัว
รู้ตอนนี้ก็ไม่สาย แค่นี้ปัญญาก็เริ่มเกิดแล้ว